น้องน้ออยู่ดึ่งวันนี้กันแม่ตีวันนี้นี่นี่ตีไม่เสร็จตีเสร็จโอ้ยหายแม่สู้สู้รุนนี้มีสู้รุนนี้คนไหน ha cần bắt chọp anh đi bỏ ha cần mè mồng không phải em phiền nhang muốn ngang bỏ đôi không phá xuống bắt tốt đó mà nè Đấy, nó pha này. Ừ, xuống. mày đi. สวัสดีป้าลูกเนะฮ้ไก่บออะสวัสดีป้าุูกก่อนแม่่น้องสบายดีเลยเฮ้ยอป้าแม่โดยไก่บอไก่ไก่เย้สวัสดีป้าุูงเนี่ลูกไก่่นมใช้ปราเบิงไปเบิงป่ะเบิ้งไก่ป่ะ อมันขางหนึ่งก็จับกล้องกาหนึ่งก็จับหนึ่งก็จับสองอันนี่เลยจับคนอันนี้อยู่ไปเลยค่ะไปไหนน้ำยูไปไหนน้ำเนีเ่ยไปเล้เห็นมไก่นยนะเห็นยีบอเห็นไปเลยอ๋อไก่มักันไรไใกล้บาเฮ้ยเออม,มันแตกเลย โอ๊ะโอ๊มาแดงไก่โ <is> อ <tones> ๊ะมามามาหนุกมากระมาแบบนี้หมดเด้อนี่เอ้ยเออหน้าไม่นะสาวเอาแล้วสาวเอาแล้วลูกมาลบแบบนี้เลยหมดหางหมดเด้อนี่ชิบุกไก่เนี่ยพวกนี้น่ะเนมเนมไตออกมาเนี่ยเห็นบ่ Nhìn nào này nè, một u một phay nữa đi Cắt đi phong nó đây nè. Má má không má. Em tí nữa tí nữa má nhá, má đi. Em tí nữa tí nữa tí. Đây ok. Nhưng mà cái mà nó nó chỉ cắt không. Thấy. Thấy được. Thấy. Năm e nè. Ừ อะไรรถอะไรรถอะไรรถอืมคนห้านแหละคนห้านเด้อเก็าาไบไว้ไม่ต้องมาเทอ่ยวไปกับยายเลยวันฉีนี่เกะกะมาได้ย่างวันจุกปั๊บปะ เออืมน네 <stop> ้ำฮึหมดหมดแล้วน้ำเต็มแล้วฮึหมดเลยแล้วไปหมดกัดเอาไปดูไปหมดกัดเอา món quần nghe này món quần hèn cái này món quần cái này món cái này เยนี yeah, yeah, yeah. ่กำลังเฮียนหนูเกยไปเห็ดเนี่ยเกย์ไฟเห็ดยังกันน้องเห็ดตามอืม้องเห็ดตามอ้าวเลยเยพาน้องเห็ดเนี่ยมันเด้อเด้อพาน้องดื้อเด้ออืมเออเพิ่ดอยู่ได้นะเออ พัดยูเห็นมันปิวมาได้นี่ก็มาคาบมาบนโตกใส่เหอเฮ้เฮ้ยพัดเจ้าหันแล้วให้แม่จะมาเก็บเด้อเออกบกระเบื้องดนุเบื้องหลังคามันตกลงมาหนุกอืมไปเสยไปเลยเฮ้ยพัดเจ้าหันแล้ว แม่จะมาเก็บเด้อบอกแม่จะไปแม่เอเ้ยเห็นเพลิดเทาสิลนะมาข้าไปนะมันผลตกไทยคุยยะอยู่ <laughs> อ,นนะอ,อมาคือมันมาไดกับมาคนอื่นคขัามา เป็นอทีเติบไวเนาะไม่ได้ขึ้นมาเนาะเอาอย่าจิกกันลูกล่ะเจ็บอย่าโยนเฉยเอ้ยเบิ่งเบิางเบิางเบิ่งเบิ่งเบิ่เ็หหินเฉยเอยน้องน้องไม่ตั้งใจน้องไม่ตั้งใจนี่เกิดวะ

เก็บเนียนี่บังยิบมุกแน่นแกแล้วว่าเพื่เนก่นม้ย่าไม่แกะมวยย่าไม่เปลี่ยนนะจ๊ยเมื่อเชียร์แล้วอันนี้เห็ดอย่างเนนเน้นนื้อนอยูด้อวันนี้ท่านเมตีวันนี้ นี่ๆม่เงยหายแม่อีกสู่สู่ดนี่มีสู่ดูนี่บนไหนสู่ค่ะก่อนใหญ่ได้ได้แบบนี้นังดูยิ้มใจยิ้มใจ เออม่แม่มจีได้จะดื้อเด้อเออเนาะอืมเนาะเบิ่งอี่างเบิ่งแม่อีกไงไจับซองจับซองจับซองแม่จับซองแม่จะทำยังไงดีนะโดนแม่แข็นเสื้อะนะเนาะมันดื่ม มึงงบึงงบึงงึงงง้นงนุกนุกหล่าเนยเปื่อนนุกลานุกหล่เอานุกขึ้นนุกล่ามันเปื่อนป้าบอกเอยกี่นี้อึ๊บ ถอเห็นยังเกือบนั่นมาใช้เกือบเห็ดเห็ดทำทาเห็ดทำทามามาเกือบลูก <S <S พากันถอดรอบอนี้เถอะเนี่ยใช้เกือบมันถือข่างไงล,ลูกเอ๊ะหน่อยเป็นอยังมกักจะใช้ต้องเกือบมือถือข่างแทบจะคู่ขนหน่อยซึ่งเนาะบางทีแบบว่า,ชาใช้เห็นถือข่างตลอดถ้าใช้เองนี่ไม่ได้แบบ เปลี่ยนไเลยเปลี่ยนข่างเองมาในะไม่รูก็เกิดแบาใชน้นมดครบตีนนะคะนะมาใช้เกิบก้อนุนครบตีนด้วยเกือบนอกกันนะ เหยอกน้องเหยอกน้องไว้เห็ดยดน้องจะเกิบน้องเบิึงน้องสีหวงมอขนสำนองนี่นะว่าโยใส่เกิบหึมเติบน้องในถุเกินเลยไขงัวโยใส่เกิบนล้วมุดบุคคลตีนลูกละเมนี่เห็นยังเน่ยเห็นยังนางเนี่ยจะเกิบเจ้ามึงเน่ เออเเนาะบอกว่าใช่เกิอบว่าใช่เนาะเออเออเออเห็ดเหยียดเจ็บบ่เจ็บบ่เห็ดเจ็บบ่สับเก็บพี่น้องมันแมนว่าเกิอบน้องนะางหนึ่งนะจับแขนน้องแน่จับแขนน้องแน่น้องใช่เกิอบอ่ะหัวมันเกิอเพ่อน้วย cầm đây rồi đây vô vô hãy nó ăn cơm nó ăn đã chạm đây đấy cơm hình đấy nè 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 thò thấy nó ăn đã bỏ thò thấy nó mình thử khu cả đó ạ? đã Cái mặt giọt nó như vậy nó เอ้ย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 น้องทีน้องทีเอาขึ้นหินฮิตเพื่อนนะเฮ้ยเพิ่นไม่บ่ให้น้องเถื่อเฮ้ยเอาเปลี่ยนเกิอบแม่น้องเร็วอย่าเฮ็ดจังสั่นดูกหละโยนมันถือกันดูกะเปลี่ยนให้น้องไม่เกิอบนาน แม่แม่นย่บกูมันนะดูอกบอืมอ้วีุอาวี่อ้วตัวโยนตัวห้างบนปีนในน้องเนาะตัวหนยอกน้องนีวะน่องน้องวันนี้น้องวันนี้อ้าวนูกตาอาใช้เกิบใช้เลยแค่น้องนี่แาละหันเอ้ยนี่อาละหาันเห็นแล้วนี่อาไรนี่เก็บเลยนี่อไปดูลูกอ่ะ เอารถเอาคนบัใส่เกืบดิใส่ยอยู่ใส่เกือบมูจิครบตีนไวไวช้บัใช่นี่เม์ถามมาให้บัใช่นะเ<อ>ม์สิมานยิกอันนี้เด้ใช่ชน,นะใช,ใช่ใช่ไหมใช่ไหมเสียงเมมาเด้วเมีมมาเด้

เถียงแม่แล้วค่ะเออมีคนเถียงแม่เฮ้ยอย่า <c oughs> เครียดลูกหล่ะมันมีอันนี้อันนั้ทไปปออกไป<แ>ออกไปจากนี่ลูกหล่ะมันในนี้มันาหาหมีเนี่ยหามหมดทีออ่ครบอันอนัทลูกไปเนี่ยเอ้ยเอ้อเออหน้องไงลูกไปด้ำยูไปดำ้ดปดำเนนลูกไป ฟูยได้งามได้เลยดูเองฟูยได้นี่นะใส่ตัวมองมอง,มองตัวเวลาปลูกตามกันนะฮะไปอีกแล้วมาอีกแล้วกินถ้าพอใจนะเห็นม่อยู่เฮ้ย

ป๊าป๊าป๊าปหลบอเลยเนาะถือว่าอยู่กับป well like er ้าเฮงเติบได้มือนนี่มาเอลแม่ปกติอยู่แค่เดียว แม่ชักผ่าแล้วก็ตักสก้านึงเนรอชัวร์เฮนเติบมาหนิเอ้ยยังกินแม่มีแม่มีแนะปกตินี่บอกจะมากินหอดกันในบ้านดุบอกเนยนุ่นขึ้นมาเอาเริ่มแม่จะแล้วล้วบ้านมันครบบ่อืเริ่มคำเริ่มเมื่อเนี่ยหมดกับมาแล้วนี่เอายุงกับมาได้ เอาใส่อีกออเออ้าวนางเห็นยังมาถอดได้ดกโอ้ยบ่อนี่เฮ้ยเชียร์ถอดแต่เกิบมันเย็นตีนบ่ถอดวนะ่ามันเย็นตื่นด้วยมึงค่ะปาถอดบย่งนี้ะ เออเย็นนี่ว่าอยู่ดีห <c ười> นา <c ười> ใก <c ười> ล้ใกล้กล้เขาเราลนาบาเบ็นเน่ยางนั้นเป็น,นได้ไรเขาม่ใส่เกือบนะเจ็บตีนบ่เจ็บตีนก็ไม่ใส่เกือบดูอืมหูเรมันเจ็บีนผ้ากันใส่แล้วเจ้าเนะ ยุ่มไปแล้จะยิงจะถอดเกิบอยู่บายบายนะบานให้เกิบใส้เกิบเมย์เมย์มา้เมย์มาแล้เมย์มา้ อืมึนมยังมุนยังหาบน้ำอืมอาบนี่ค่อยอาบนี่สูสูนี่ดูเขายกที่หนึ่งเริ่มอืมอาบน้ำบ่นี่ค่อยอาบดูล่ะเขาก่อนให้อาบจังดด้เนาะเน่ แม่เนะแบบน้ำอายุแพ้เลยแบบน้ำยื้อเห็นยังเห็นยังไงนะเรียกเกิบเฮ้ยจัการได้แม่เลย เอาไปกบรถคนอันนี้เนาะโอ้ ไฟนะแมวเนี่ยอาหน้าไปตัวปวนแล้ได้สองคนหน่อยวหน่อยได้หยเับนกัหน่อยอ่ะ กไปง oh, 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 oh. ่ายดูยกร่่อโอ้อ้โอ้ายตาตายตายตายนี่พี่เบลนมารับเลยนะเบลสวัสดีปลูเวัีเขาเป็นยงฮะสวัสดี tinh đi đi tinh sao đẹp sao đẹp ơn sao ơn đi ơn sao đẹp gọi hoa vi gọi sao ơn ơ đây. Mà sao đẹp <laughs> sao đẹp sao sao đẹp sao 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 อยู่ใหป้าสวป้าบดีเด้อสวัสดีป้าลูกเลูกเอ้ป้าสิปิดคิไปเลยยู้สวัสดีป้าลูกเนลูกนี่นี่นีกินน้ำอยอเคนี่นนี่เชราป้าลงไปก่อนนะ้จักกรน้จักรูกกููโกย